บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรม อบรมแนะนำ ในการปฏิบัติ อบรมจิต ด้วยวิธี ใช้ปัญญา อันเรียกว่าโยนิโสมนสิการ พิจารณา แก้ เวทนาทางจิต อันเป็นที่ตั้ง แห่ง เครื่องเศร้าหมอง และที่เป็นส่วนหยาบ ให้ บังเกิดเวทนาอันเป็นที่ตั้ง แห่งกุศล และเป็นส่วนละเอียด ก็โดยอาศัย เวทนา ละเวทนานั่นแหละ ดังที่ได้แสดงมาแล้ว โดยลำดับ ในวันนี้ จะได้แสดงต่อ เป็นทางที่สี่ โดยตรัสสอน ให้อาศัย เนกขัมมสิตะ โสมนัส ละ เนกขัมมสิตะโทมนัส กล่าวคือ เมื่อมาถึง ขั้นนี้ ก็เหลือแต่ เนกขัมมสิตะคืออาศัยเนกขัมมะด้วยกัน แต่ว่า ก็ยังมีหยาบมีละเอียด ฉะนั้น จึงให้อาศัย ข้อที่ละเอียดกว่า ละข้อที่หยาบ อันข้อที่หยาบนั้น ก็ได้แก่ เนกขัมมสิตะโทมนัส ทุกข์ใจ หรือเสียใจ อาศัยเนกขัมมะ โดยที่ เมื่อ ได้ประสบอารมณ์ มีรูปเสียงเป็นต้น ก็ พิจารณา รู้ความไม่เที่ยง ความ แปรปรวนเปลี่ยนแปลง ความเสื่อมความดับ เห็นด้วยปัญญาอันชอบ ว่ารูปเสียงเป็นต้น ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา และได้ นึกถึงพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้ได้ประสบ วิโมกข์คือความหลุดพ้นอย่างยอดเยี่ยม ก็มีความ กระหยิ่มรักใคร่ปรารถนา เพื่อจะ ได้ประสบวิโมกข์คือความหลุดพ้น นั่น จึงได้บังเกิดโทมนัส คือความทุกข์ใจความเสียใจ เพราะเหตุแห่ง ความ กระหยิ่มปรารถนา นั่นเป็นปัจจัย คือเมื่อปรารถนา และยังไม่ได้สมหวัง ก็เกิดโทมนัสทุกข์ใจเสียใจขึ้นมา เมื่อเป็นดังนี้ ก็ต้องคิดหักห้าม ความโทมนัสนั้น โดยที่กำหนด ให้มีความรู้ ขึ้นว่า อันการบรรลุ วิโมกข์ ความหลุดพ้นอันยอดเยี่ยม มิใช่เกิดขึ้น ด้วยอำนาจแห่งความกระหยิ่มปรารถนา อันเป็นตัวตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก แต่ว่าบังเกิดขึ้น เพราะการปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติ ให้ ถึง ก็ย่อมจะ ได้บรรลุ ผลแห่งการปฏิบัติ เอง โดยที่มิต้อง กระหยิ่มปรารถนาแต่อย่างไร ความที่ มีความกระหยิ่มปรารถนาเสียอีก ย่อมเป็นเครื่องฉุดรั้ง ไม่ให้บรรลุวิโมกข์คือความหลุดพ้นได้ ต่อเมื่อวางความ กระหยิ่มปรารถนาเสีย จึงจะประสบวิโมกข์คือความหลุดพ้นได้ ดังนี้ ก็ ระงับ ความกระหยิ่มปรารถนาดังกล่าวเสีย และก็ตั้งใจปฏิบัติ อบรมจิตใจ สืบต่อไป ในทางแห่งศีลสมาธิปัญญา เมื่อเป็นดังนี้ เมื่อปฏิบัติไป ผลของการปฏิบัติก็ย่อมจะปรากฏโดยลำดับ ก็ย่อมจะได้โสมนัส คือความสุขใจ โดยลำดับ เพราะการปฏิบัติ นั่น เป็นสัลเลขธรรม ธรรมะเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจ ให้บริสุทธิ์สะอาด เมื่อจิตใจได้รับการขัดเกลาให้บริสุทธิ์สะอาดก็ผ่องใส นำให้บังเกิดโสมนัสคือความสุขใจ อันเป็นผลแห่งความบริสุทธิ์ผ่องใสนั้น ขึ้นเอง ดังนี้ ก็จะได้โสมนัส อาศัยเนกขัมมะ นับว่า เป็นทางปฏิบัติ ที่สี่ ต่อจากนั้น ข้อก็ให้อาศัย เนกขัมมสิตะอุเบกขา ละ เนกขัมมสิตะโสมนัสเสีย กล่าวคือ แม้เป็นโสมนัสคือความสุขใจ อาศัยเนกขัมมะ แต่ก็ย่อมจะนำให้เกิดความดีใจ ความติดใจ อันจะกลายเป็น กิเลสขึ้น ดังที่เรียกว่า อุปกิเลสของวิปัสสนา เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะเป็นอันตราย แก่ความก้าวหน้าของการปฏิบัติ กับทั้ง โสมนัสคือความสุขใจนั้น ก็ยังเป็นของหยาบ ส่วนอุเบกขา คือความที่ รู้สึกเป็นกลาง ไม่โสมนัสไม่โทมนัส เป็นสิ่งที่ละเอียดกว่า เมื่อเป็นดังนี้ ก็จับพิจารณาตัวโสมนัสนั่นแหละ ว่า เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เสื่อมดับ เป็นอนิจจะไม่เที่ยงเป็นทุกขะเป็นทุกข์ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ทนอยู่คงที่ไม่ได้ เมื่อเป็นดังนี้ โสมนัสก็จะ สงบ เป็นอุเบกขา คือความรู้สึกเป็นกลางๆมิใช่โสมนัสมิใช่โทมนัส ดังนี้เรียกว่า เป็นเนกขัมมสิตะอุเบกขา อุเบกขาที่อาศัยเนกขัมมะ ก็เป็นอันว่า ได้อาศัย เนกขัมมสิตะอุเบกขานี้ละ เนกขัมมสิตะโสมนัสเสีย เป็นทางปฏิบัติที่ห้า ว่าถึง ทางปฏิบัติทั่วไป ซึ่งทุกๆคน แม้มีภูมิปฏิบัติไม่สูงนัก ก็พึงใช้ปฏิบัติ ในทางทั้งห้านี้ ดังที่ได้กล่าวมา โดยลำดับ คือทางที่หนึ่ง ก็อาศัย เนกขัมมสิตะโสมนัส ละ เคหสิตะโสมนัส ทางที่สอง ก็อาศัยเนกขัมมสิตะโทมนัส ละเคหสิตะโทมนัส ทางที่สาม ก็อาศัย เนกขัมมสิตะอุเบกขา ละ เคหสิตะอุเบกขา มาถึงทางที่สี่ ก็อาศัย เนกขัมมสิตะโสมนัส ละเนกขัมมสิตะโทมนัส ทางที่ห้า ก็อาศัย เนกขัมมสิตะอุเบกขาละ เนกขัมมสิตะโสมนัสเสีย ต่อจากนี้ อีกสองทาง เป็นทางปฏิบัติเบื้องสูง แต่ก็ นำมากล่าว เพื่อเป็นที่ทราบไว้ด้วย คือทางที่หก ได้ตรัสแสดงไว้ว่า อันอุเบกขานั้น ก็มีสองอย่าง คืออุเบกขา ที่มีภาวะ ต่างๆกัน อย่างหนึ่ง เรียกว่านานัตติตะอุเบกขา กับอุเบกขา ที่มีภาวะ เป็นอย่างเดียวกัน เรียกว่าเอกัสสิตะอุเบกขา อุเบกขา ที่มีภาวะต่างๆกันนั้น ก็ได้แก่อุเบกขาในรูปบ้าง อุเบกขาในเสียงบ้าง อุเบกขาในกลิ่นบ้าง อุเบกขาในรสบ้าง อุเบกขาในโผฏฐัพพะบ้าง อุเบกขาในธรรมะคือในเรื่องของเรื่องเหล่านั้นบ้าง ดังนี้ เรียกว่าอุเบกขาที่มีภาวะต่างๆกัน ส่วนอุเบกขา ที่มีภาวะเป็นอันเดียวกันนั้น ก็ได้แก่อุเบกขา ที่เป็น ขั้น อากาสานัญจายตนะ คืออรูปฌาน ที่ เกิดจากการ กำหนด ว่าอากาศไม่มีที่สุด อุเบกขาที่ เกิด จากวิญญาณัญจายตนะ กำหนดว่าวิญญาณไม่มีที่สุด อุเบกขาที่เกิดจาก อากินจัญญายตนะ กำหนดว่าน้อยหนึ่งนิดหนึ่งก็ไม่มี อุเบกขาที่เกิดจากเนวสัญญานาสัญญายตนะ กำหนดว่ามีสัญญา ก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ดังนี้ พิจารณาดูแล้ว ก็จะพึงเห็นได้ว่า อุเบกขา ที่มีอาการต่างๆกันนั้น อย่างสูง ก็เป็นอุเบกขา ในรูปฌาน เพราะว่ารูปฌานนั้น กำหนด อารมณ์ของรูปฌานต่างๆกัน เช่น รูปต่างๆกัน ดังที่กล่าวว่าในรูปในเสียงเป็นต้น ส่วน อุเบกขาที่มีอาการเป็นอันเดียวกันนั้น อย่างสูงก็เป็นอุเบกขาในอรูปฌาน ตั้งต้นแต่ กำหนดว่า อากาศไม่มีที่สุด เพราะในขั้นอรูปฌานนี้ ไม่มีรูปที่ต่างๆกัน ขั้นต้น อากาศไม่มีที่สุด ก็เป็นความว่าง ไม่มีที่สุด ว่างตลอดไปหมด เป็นอันเดียวกัน แม้ในข้ออื่นก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้น จึงได้เรียกว่าอุเบกขาที่มี ภาวะเป็นอันเดียวกัน ในขั้นนี้ ก็ให้อาศัย อุเบกขาที่มีภาวะเป็นอันเดียว ละอุเบกขาที่มีภาวะต่างๆกัน ก็เป็นอันว่า ได้อุเบกขาที่เป็นขั้นละเอียดที่สุด นับเป็นขั้นที่หก หรือทางที่หก ส่วนทางที่เจ็ดอันเป็นทางสุดท้ายนั้น ก็ให้อาศัย ความไม่มีตัณหา อันหมายถึงธรรมะ ที่ไม่มีตัณหา โดยตรงก็คือนิพพาน หรือวิโมกข์ ความหลุดพ้น อย่างยอดเยี่ยม ละอุเบกขาที่มีภาวะเป็นอันเดียวกันนั้น เพราะว่า แม้อุเบกขาที่มีภาวะเป็นอันเดียวกัน อย่างสูง เป็นอุเบกขาในอรูปฌานก็ตาม ก็ยังเป็นความปรุงแต่ง คือเป็นสังขตธรรม ธรรมะที่ปรุงแต่งขึ้น และก็กล่าวได้ว่า ยังประกอบด้วยตัณหาแม้ที่เป็นอย่างละเอียด เพราะมีตัณหาแม้ที่เป็นอย่างละเอียด จึงต้องปรุงแต่ง เมื่อเป็นดังนี้ แม้อุเบกขาในขั้นนี้ ก็ยังไม่ถึงที่สุด ยังเกิดยังดับ ฉะนั้น ในทางปฏิบัติ จึงให้ ไม่ยึดถือ ปล่อยวาง อุเบกขาแม้ที่เป็นอย่างละเอียดนี้ เมื่อไม่ยึดถือ ก็หลุดพ้น เมื่อหลุดพ้น ก็เป็นอันบรรลุ อนุตตรวิโมกข์ คือความหลุดพ้นอันยอดเยี่ยม อันเป็นธรรมะที่สิ้นตัณหา ไม่มีตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากสิ้นเชิง คือนิพพานอันเป็นที่สุด ดังนี้ก็เป็นทางที่เจ็ด ทางที่หกทางที่เจ็ดนี้ เป็นทางที่ ละเอียด แต่สำหรับทางที่หนึ่งถึงทางที่ห้านั้น เป็นทางที่พึงปฏิบัติได้ ทั่วทั่วไป และเมื่อ ได้ กำหนดทางที่ได้ทรงสั่งสอนไว้ และได้ฝึกหัด ปฏิบัติ ด้วยการที่มากำหนดดูให้รู้จัก เวทนาที่บังเกิดขึ้น ในจิตใจของตนเอง คือโสมนัสโทมนัสอุเบกขา ตลอดจนถึง ความดีใจความเสียใจ ที่สืบเนื่องกันไป ว่า เป็นไปในเรื่องอะไร คือเป็นไปในเรื่องรูป เป็นไปในเรื่องเสียง เป็นไปในเรื่องกลิ่น เป็นไปในเรื่องรส เป็นไปในเรื่องโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่กายถูกต้อง เป็นไปในเรื่องของเรื่องเหล่านี้ ซึ่งได้ประสบพบผ่านมาแล้ว แต่ยังมาเก็บไว้ในจิตใจ และก็ โผล่ขึ้นมา ในจิตใจ และก็ กำหนดให้รู้จักอีกว่า อาศัยเรือนอันเรียกว่า เคหสิตะ หรืออาศัยเนคขมมะ อันเรียกว่าเนคขมสิตะ และที่อาศัยเรือนนั้น บังเกิดขึ้น ด้วยจิตใจ มีความคิดอย่างไร ที่อาศัยเนคขมมะนั้นบังเกิดขึ้นด้วยจิตใจมีความคิดอย่างไร โดยปกตินั้น ก็ย่อมจะอาศัยเรือนนั่นแหละ อันบังเกิดขึ้นจากจิตใจ ที่มีความคิด ไปตามอำนาจ ของ ความยินดีความยินร้าย ความหลงงมงาย ต่างๆ หรือว่าโลภะโทสะโมหะ หรือว่าราคะโทสะโมหะนั่นแหละ นำใจให้คิดไปปรุงไป ในทางนั้น ส่วนที่เป็นเนกขัมมสิตะนั้น ก็อาศัยการปฏิบัติ ในทางตรงกันข้าม ตามที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ โดยการที่ พิจารณา ให้เห็น ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป อันเป็น สัจจะธรรมดา ที่เป็นเนกขัมมสิตะ ก็ย่อมจะเกิดขึ้น อย่างนี้ เมื่อเป็นดังนี้ เมื่อประสบอารมณ์ ดังกล่าว แล้วก็เกิด โสมนัสบ้างโทมนัสบ้างอุเบกขาบ้าง อาศัยเรือนเป็นไปตาม ราคะโทสะโมหะหรือโลภโกรธหลง ก็หันกลับมา หัดพิจารณาตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอน ว่าทุกๆอย่าง ที่ประสบนั้น เป็นอนิจจะไม่เที่ยง ทุกขะเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป จนถึง ไม่พึงยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา เพราะบังคับให้เป็นไปตามปรารถนามิได้ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว การพิจารณานั้น นำให้เกิดปัญญาที่ รู้แจ้งเห็นจริงขึ้นน้อยหรือมาก ย่อมจะขัดเกลาจิต ให้บริสุทธิ์สะอาดขึ้น เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะนำให้ เกิดโสมนัสโทมนัสหรืออุเบกขาขึ้นอีกด้านหนึ่งเป็นด้านเนกขัมมสิตะอาศัยเนกขัมมะ ฉะนั้น การปฏิบัติทั้งปวงนี้ จึงต้องอาศัย บุคคล ทุกๆคนนี่แหละที่จะต้อง พิจารณาตรวจตราให้รู้จัก ความเป็นไปในจิตของตน อันเนื่องโดยกิเลสเนื่องโดยเวทนา เนื่องด้วย สภาพธรรมดา ที่เป็นไป และก็พิจารณา ในทางเนกขัมมสิตะอาศัยเนกขัมมะแก้ไข ไปโดยควร ตามในที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนที่แสดงไว้โดยลำดับ เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะ แก้ไข เวทนาในจิตใจของตนเองได้ ตลอดจนถึงแก้ไขความดีใจความเสียใจต่างๆได้ ทำจิตใจให้ออกได้ จากกิเลสจากความทุกข์ทั้งปวงโดยลำดับ และทางปฏิบัตินี้เท่านั้นเป็นทางปฏิบัติที่จะพึงแก้ไข จิตใจของตนเองได้และเป็นทางแก้ไขอันถูกต้อง แม้การพิจารณาในป่าช้าทั้งเก้า ก็เป็นทางปฏิบัติทางเนกขัมมะคือทางออกทางนั้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป